เหรียญได้
สวัสดีค่ะ พบกับสามพี่น้อง Love Good นะคะ ส่วนน้องของเราก็หลับไปแล้วละค่ะนู่นค่ะนู่น มองเห็นไหมคะเนี่ย โอ้ โอ้มองเห็นแต่น้องสาวคนเล็กอะค่ะ อยู่บนเตียงนั้นก็แล้วกันนะคะ วันนี้นะคะก็จะมาโชว์เหรียญที่เราเก็บได้กันนะคะ
แต่เองไม่มีอ่ะได้ไหม
เราโชว์แค่เหรียญเดียวก็พอหายากนะ เราเจอเหรียญของสหรัฐอเมริกาค่ะ นี่ค่ะ สวยไหมล่ะคะ นี่ค่ะให้มองใกล้ๆ มันเขียนว่าตรงทางก้อยนะคะมันเขียนว่า North Carolina First Flight สองศูนย์ศูนย์หนึ่งค่ะ ส่วนทางนี้ก็มีกษัตริย์ตรงนี้ก็ไม่รู้ค่ะ
แล้วนี้ตุ๊กตาแอเรียลค่ะอืม
ใช่ แล้วฉันนะคะ เอาเหรียญนี้มาโยนเหมือนคานาโอนะคะ ทุกคนคงรู้จักคานาโอที่ในดาบพิฆาตอสูรนะคะเดี๋ยวจะโยนให้ดูค่ะ แล้วได้หัวนะคะ อย่างเช่นเราอธิษฐานว่า เราจะมีความสุขในวันเกิดหรือไม่ ถ้าออกหัว เราจะมีความสุข แต่ถ้าออกก้อยวันนั้นเราจะร้องไห้ ผิดนะคะ แล้วค่ะได้หัวเราจะมีวันสุขในวันเกิดครั้งหน้า
เอ็มจะเร่งความเร็ว
เราจะนอนคนเดียวได้หรือเปล่า
แป๊บนึงนะยัง
เอาละค่ะเมื่อกี้พลาดไปนะคะ
อืม
เราจะนอนคนเดียวได้หรือเปล่าฟุ๊บแป๊บนึงนะคะเมื่อกี้พลาด
นี่ชื่อแอเรียลนะคะอืมเอ็มเร่งความเร็วน่ะนี่มีเสียง
ได้หัวนะคะหนูจะนอนเองได้ตอน เราจะนอนเองได้เมื่อไหร่ ถ้าอีกสองปีขอให้ออกหัว ถ้าเกิดอีกหนึ่งปี ปีหน้าเราจะออกก้อย ปีหน้าจะได้นอนคนเดียวค่ะ เต็นท์สีชมพูจะมาหรือไม่ แล้วเราสามารถนอนได้หรือเปล่า
ใช่ค่ะเต้น
วิ เต็นท์จะมา เอ๊ะอธิษฐานอะไรต่อดี เราจะสอบผ่านไหมเอาละค่ะ เมื่อกี้เราได้หัวนะคะแสดงว่าได้ค่ะ เอาล่ะ เดี๋ยวหาอีก
ฮะ ฮัลโหล my name is
เรา เราจะได้เป็นแม่ครัวตอนโตหรือเปล่า
เออ
ทำอาหารญี่ปุ่น อย่างนี้ค่ะเรามีตำราอาหารญี่ปุ่นอยู่ด้วย
ดูนะคะ
ค่ะ ถ้าเกิดได้ขอให้ออกหัว ออกหัวค่ะ เราจะทำได้ เอาละค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวพบกันใหม่ใน อี พี หกนะคะ